สวัสดีครับพี่น้องปองไปพี่น้องผู้ไทยพี่น้องผู้ลาวพี่น้องบ้านกกเกาะพี่น้อง
ผู้ไทย
เอฟ ซี ทั่วโลกครับ
เออผู้ไทย
เมื่อนี้มาเห็นคุณยายซื้อมาอะไรเลยครับชื่ออะไรครับคุณยาย
เว
ชื่อว่ายายวี
นายเว่ป่ะครับ
นามสกุลเพนวะ
นามสกุลเงินน้ำ
อ๋อนามสกุลทั้งเขาวงคุณบอกครับ
มีทางบ้านกบุญทางตะ
มาแล้วบักกดบุญ
คนบุญเหรอโอ้อยู่
เงอ พอนะอยู่บ้านกบุญแม่นะอยู่บ้านกก็
อ๋อ อยู่กับคุณยายเพิ่มหมดนี่
ฮะ
อยู่กับคุณยายเพิ่มอันนี้นะ
ยายคำยัง
อันนี้นะคุณยายคุณยายยั่งอันนี้
คุณยายย่างอันนี้
นะเอ็ดไม่ได้อืมยาย
จ้า
โอ
คำยัง้ยายสาใส
ยคำย่าง
จ้า
โอ้ยคำย่างเนาะ
เอ็ดเออถอนไม่ได้
เอออันนี้ก็ลูกยายคำยั่งอันนี้
โอ้รู้คำย่างอันนี้เนาะ
ลูก
จ้า
คือเดียวอยู่บ่ไม่ได้คือแล้ว
อ๋อคือคือนั่นเลยคือคือคือเดี๋ยวคือเดี๋ยว
เนาะ
โอ้ยกันนางงามก็มัน
มื้อนี้น่ะเห็นอันเห็นเขามาถามมันเห็นเขามาคุยน่ะล่ำเมื่อเขาฟังบ่
เดี๋ยวเขาเฮลำ
เออเขาโอนประมาณนี้สิพี่
โอ้บ่
เขาอันเขางดมาเฮยายห้าร้อยแหละเขาเลยเฮยายลำ
มื้อนี้น่ะ โอ
ถ้าก้อนนะก็ห้า
้
เขาเลยเฮยายลำเฮเฮดูนะฮันสอง
ร้อย แล้วเขา
โอ
สองความ
ดู
้
เออ
โอ้แต่ว่าล่ำล่ำก็ได้ได้ได้ขาอัน
เออ
ได้ขาล่ำได้เนาะ
แล้วก็พ้นก็ตั้งห้าสามร้อยสามคืน
โอ
เออ้
ผมเลยขี่รถผ่านมาแล้วเฮ้ยเพิ่นเอ็ดเพิ่นเลยเดียวซะเนาะก็เลยโอ้เพิ่นเพิ่นถามเรื่องล่ำ
เขา เออเขาโบกันลำ
นะครับ
และลูกหลานเขาลำเขาฟังและลำสองคำ
อ๋อ
แต่โด
ผมแล้วเฮออยู่ห้าร้อยหิบลำได้
อ๋อครับ
ครับ
เอาอันก่อนล่ำนะล่ำเพื่อฟังเนี่ย
อันนั้นบอกอัน
ได้ก่อนล่ำบ่ครับ
บ่เพ
โอ
แล้วมัน้พระจืดเท่าไหร่
โอ้อายยับส่วนมอนมาซ่อนส่วนมีอายยับกกมามีมาซ่อนมาขนุนเดนอคือนี่บ่
นี่เจ้าคำลำผิด
เออเดาเอาคอยน่ะ
ลำบ่รู้มีผิดนะมาพอเสืออันนี้เสือ
เออ บ้านกระยกบ้านกระหางบ้านกระหางไก่เดียวพนางเอ้ยพนางเอ้ยเสือกินโง่กินควายเพิ่นซาไก่เสือกินไอ้เพิ่นซาไก่เด
นี่ตัวก็ลำเป็นอยู่เด้
นี่
<laughs>
บอกตาย
ลำเป็ดเด้ลำ
โอ้ยมียาพัดภาคเว้นเว้นหักจองจำไก่บ่อยากไก่ใส่ขาเวลาผ่านมาเว้นบ่อยากไก่ไปแล้วเวลาผ่านมาอะไรบ่อยากไก่กกกอกนี่เวลานั้นผัดโดนมาพนางเอ้ยพนางเอ้ย
เออ หญ้าหญ้าไก่มาโกโก้ไร
ฮะ
มาโพมาโกโก้นี่ล่ะ
บ่ล่ำเพื่อฟังแน่จะก่อน
ลำไม่เพื่อเจ้าลำแล้วก็
เฮ้ยแม่อย่าฟังอย่าฟังสาวบ้านกกเกาะล่ำเพื่อฟัง
หมุนแล้ว <laughs>
คุณยายไปเลยก็คุณยายไปเลยก็
คุณยายเว
คุณ
คุณยายวี
คุณใจเว้ย
วาดแล้วก็เวเวแล้วก็ง่าหางแหมหูหุง
อ๋อ โอ
มากลางบ้านนะอันนั้น้ได้ไหมเอาซื้อได้ไหม
ครับ
เออเอาซื้อ
อืม
แปลว่าคุณยายวีนี่เป็นเป็นผู้เป็นผู้พญาหลายเขาว่าเนาะ
นะ
เออมันจื้อ
โอ้พญา
ไม่ได้เป็นหนังสือได้คำมันกดก้นคู่
จื้อเอา
ยายนี่ก็ไม่ได้เป็นหนังสือ
โอ้ ยายก็ไม่เป็นหนังสือ
อืม
เขาไม่มาสอนนักเล่นน้อย
ไม่ได้เป็นหนังสือพ่องอกไหน
อืมไม่ได้เป็นมา
โอ
มาในเรื่อง
ว่าจื้อ
้
คอมมิวนิสต์
โอ้เห็นแม่ลบแม่แหลมไม่
ชื่อ
โอ
ตาย
ไม่ได้นี่นะ
เนาะ
้
ไม่ได้เป็นหนังสือละ
แม่โท แม่ลบมาแหลมไม่ตายนะโอ้โหพญาน่ะหลายเห็นไหม้
โอ
ลำผู้ไทยลำพะโล
พญาหลายเนาะ เพิ่นเลยก็ก่อนบางอย่างนี่โอ้ยกกอกเพิ่นเลยก็
เออ
ตัวก็คำดำนะฮะ
โอ้ยมาเยอะพาเดี๋ยวมาสมช้างก็ก็คำนำนางเฮาเยอะบาผู้ไทยเอ้ย ดำกกเดียวพอได้มอก็เดียวได้กระตาทำสี่หาเฮอเพลอเล่าพอได้ขาย มันน่ะจบละ
เฮ้ยคือสันแท้คือสันเนี่ยได้อีจักรอยู่บ่อีจักรอยู่บ่
ทันได้ เฮ้อบาบานกกอกหางอยากจูแฟนเข้ามาเบิงเด้อ
ยังไปซื้อขนมให้มันกินแน่ได้ โตก็ดี
เห็นโกโก้ยังสนลอนเห็นโกงอนยังใจลายเห็นตะนกเก่งพายไปบินลายเขาเจอดอน
อืม
เด้อไอ้ตัวนี้ล่ะก็แพ้หลายอยู่
โอ้ยหมวนเด้ เอาเอาเอาก่อนละน้อยก่อนละน้อย
ก่อนละน้อยก็ โอ้ยเสียเจอเด็กกันเป็นบ้านนางบ้านเจ้ายายานมันมีเหิง
อืม
กันเป็นเมืองหางเมืองเจ้ายายานมีใดกันเป็นลมพัดไหมยังละเปิ้งเขาเจอเดียวเดียวเอ้ยยายรับน่ะได้อยู่ฮะมันมี
เออแล้วว่าพูด
เออ
โมน
หมอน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 อันละน้อยก็ได้อันละน้อยก็ได้
ฮะยายเยอะลำเยอะ ยายยายพัดเท่าละได้ฮะเยอะโมนเยอะงันอยู่ไหน
มีเท้าแล้ว อันนี้เขาฮ้องว่า
นี่มัน มันไม่ได้ในโป้ยได้เป็นนะเสียงมันตีแค่นั้น
ดีดีอันนี้ก็ฮ้องว่าเป็นศิลปะวัฒนธรรมเป็นการสืบต่อเป็นการสืบทอด
และโตกาโมฮลูโฮเมแต่บุ้ง
<laughs> เป็นการสืบทอดสานต่อ
และ
เออ
เนาะ
เอาแม่บ้านน้องภูนี่บ่
เออ
เราน้ำกองเรา
เป็นการสานต่อเป็นการสืบต่อประเพณีวัฒนธรรม
อืม
อันลูกหลานถามเนี่ยเฮียนมันแต่สิลืออันลำเนี่ยนะ
ค่อยนะ
เขามาละมุง
เบิ่งเบิ่ง อันสมัยตะกี้แต่เก่าแล้วอันนี้แต่ปางอันมันมีได้เถาะมันมีได้ทางทางน้อยช้ำทางหนูนี่ล่ะไปมาหายมาหน้าก็กระพายลูกกระพายติดเขา
เออครับ อืมครับ เออ
แล้วก็เอาบุญเอาทาสมากกตุ่มเลย อัน
เขาจ้างมาล่ำมา
เจ้ เขาเจ้าหมอลำมาและ
บ้านห้วย
อ๋อ
ตั้ง
ย่าง
ตั้งหารสูงๆนะ
แล้วก็หมอลำบ้านพะโลวะเฮ้ย
แล้วก็ เอาเจ้ลูกนี่แหละไปฟัง
บ้านพะโลบ้านชุมปอย
ไปฟังลำและยายและจื้อเอาอยู่ไหน
มาสปอย
อืมบ้านชุมปอยห่าง
ตาลักเมืองบ่
โอ้
แล้วแล้ว
มาลำปางนั้น
<laughs>
สมัยนั้นสมัยแต่เหิ
โอ
ง้แต่อีโพอีเมะบุระ
โอ
และไปฟั
มันพะ
้
งและจื้อเอา
จื้อ
จื้อได้
โอ้จื้อจำได้
เออจื้อได้อยู่ไหน
โอ้คือเก่งแท้เนาะครับ
เออคอยและจื้ออันนั้นล่ะ
แม่โลบกับแม่แหลมแห้งเต็กไหลลิลิเห็นตัวมาเห็นนะ
จื้อสมัยนั้นล่ะ
อื
โอ้ความลำความใจพญานะโอ้ยเห็น
ม จ่ายพญาก็เป็นเนาะครับ
เออ
โอ้อัน
เว้าให้ฟังได้กว่าจ่ายพญาให้ฟังได้กว่าคำตอบได้ก็ละตอบ
แต่แล้วใจปัญญาก็มันลืมหมดแล้วล่ะ
คือทอดเจ้ากินข้าวก็ไม่ลงคอ กินข้ามใดไหลลงแต่ท้องข้ามละคองคออายก็บ่ม
อืม คือนอตอนคือีนอเจ้ากินข้าวมือละเม็ดเจ็ดมือจังเป็นข้ามหมังหนึ่งจุกหนึ่งจำคำเดียวก็รอดป้อง
โอ้
คือน้าเจ้ากินข้าวคำสะท้อนคำข้าวจอนขืนได้ก็มีลง พญาใจชุบผู้บ้าวอันนี้นะ
โอ้ใจสบู่เบ้า
สมัยสมัยตะกี้ตะเก้า
โอ้ยเจ้าอย่าตีแถลงลมเห็นดงว่าแม่นถงเจ้าอย่าเว้าลงคงคือกระดงเสื้อม่อนหลาย
เออ จาญตีแถลงเว้าเอาเล่ามาจากจอบจากมีทุกคอ
คุณคนก็เป็นอยู่เด้หมอลำ
<laughs>
ยอมีทุกปองมาละเชฟข้าเชื่อมือ
โอ
มีวัฒนะห้ลายอยู่
ยมีเนาะ
ลืมหมดแล้วเอามาหลายปีแล้ว
ยายจื้ออยู่ไรมันโอ้ยมันแต่หงแต่สมัยอีพวกอีเม
อ
แต่ปานข้างรืถ
เจเจลูก
ม
ข้างเกณฑ์ก็ฮอนไม่ได้
ไปฟังลำ
อ
สมัยนั้นืไปฟังบ้านกงตุ่มผู้
ม
ย่างมาไปล่ะ
อ๋อ
เขาก็ล่ำละอันเขาก็ล่ำสมัยละและแนวนั้นและนั้นนี้มีหมดอัน
อืม
เบิ่งคอยน่ะจื้อหลายอยู่ได้นกเขาบ่เปิดเขากินดินก็ยังไงใกล้บ่กินข้าวกองมองสีเอิญพระสังป่า
ฮะ
โอ้ยโยผู้เจ้าเด้อเนาะ
โอ้
ขาดำขาวจังฝ่ายน้องย่างไก่เป็นกำสาวนางลำกินหอดสู่ที่หลงลม โอ้ยแต่ลำที่หลงลม โอ้ยแต่ลำยายเขาบอกโอ้ยายลำลำยายลำวัดทุกแถวนะ
อ๋อครับ
เออหลายอยู่ฮะมันมีโบนล่ะ
ไปขายกล้วยป่าขายพวกก็ได้ก็ดีเขาตั้งสี่เหมาหมด
คึด คึดคึดเอาก็ได้บอกก่อลำ
ได้
คึดเอาก็ได้อ๋อ
ได้ไหน อันอันอันพอพออีนนยังไม่ทันได้ตายนี่สมัยตะกี้ตะก้าวน่ะคอยพันยังนุ่มเนาะ ไปอันสีหญ้าไหเขาเราแล้วคอยรับแล้วเราจะฟังที่ไหน
อ
อันพออีนนนั่น
ื ม
น้องคือ
โอ้
หลานคืออีค่อยนะ
ยบอกครับ
เออแต่กี้เดี๋ยวนี้มันโอ้ยมันเท่าแล้ว
อืม
พอเขาชวีนั่น
บอกว่าฟังเนี่ยบ้านบางกเกาะนะมาแต่สิเหลือ
มันเท่าแล้ว เดี๋ยวนี้ หืม
มาแต่สิเหลือบางกเกาะเนี่ยตะกี้ตะเก่านะ
บ้านโกโก้นะนอแม่โทแต่
คุณเนี่ย เออ
เออ
บ้านแต่โมงป่าและที่หลังคาลุงวาดนี้
โอ้
ปู่หันอีเมหันตาอาดพอพร
แต่กี้ฟักทองมันนิดหลาย
โอ้พวกมันนี่หลายตะเก่า
พอมันนิดหลายแล้วแตะบ้านแตะโม่ไปแล้วไปแล้วแล้วดูไม่นิ่งกินไม่ได้บ้านผล
แต่ อ่ะ
บ้านผลเมืองผลแล้วพาเดี๋ยวมาพาเดี๋ยวใหญ่มาช่ำเดียวกับเกิดไม่ได้ชุมคอยนั่น
อืม อ๋อ
ถามมาก็โฮบินมาทิมจองล่ะทิมระเบิดล่ะ
เออ ครบ ครบหมดเลย
อ๋อบอกครับ
โอ้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วไปนี่อยู่นิคมเจ้า
ช่ำเดียวกับเกิดไม่
อื
นายพ้นเอาไปอยู่นิคม
ม
ไม่ได้ขึ้นบ้านละบ้านเมืองเจริญช่ำนี้ได้
ห้ามเดียวว่า
อ๋อ
แต่สมัยอันตะกี้ตะก้อนแต่สมัย
หลาย
ตะกี้ตะเก่าเนาะโอ
สหาย
โอ้ว่าอันคน
้เนาะ
คิวคิวไปก็เนาะหลายคนอยู่
อื
เออ
ลูก
มโอ้เนาะ
คนที่รู้คนที่รู้ไป
อืม
จักหลังคาเฮือนเดี๋ยวนี้นะตั้งแต่สี่หลังคาเฮือนนะ
กันแค่
ที่หลังคาคนแล้วก็
เดี๋ยวนี้เชื่อผู้ว่าทั้ง
เป็นร้อยบ่เดี๋ยวนี้บ่
นี่ยังหอด
เออมีฮอดยังมีฮอดนะมะเจ็ดสิบหรือแปดสิบนี่ล่ะ
ฮอดบ่ โอ้ใหญ่อยู่เด้เนาะใหญ่เติบใหญ่เติบเนาะคุณยายเนาะ
อืม
เขาไปอยู่บ้านคนบุญก็มาอยู่บ้านกระสะก็มาอยู่บ้านมุงจาก็มา
แต่กี้พ่อบ้านเราเป็นบ้านก็ก็อีก
อยู่นิคมก็มาหมดละบัดนี้
อ
อืมื จะได้
ม
จะค่อยนัดแตะบ้านแตะเมืองไป
นี่ โคน
อืม
จักสักบ้านล่ะ
หลังบ้านใช่ก็เขามาจูดหมดแล้วเขาเขามาจูดหมด
บอกคุณยาย นี่นะ
เออ
โอ้
โอ
โอนเขาไม่ลำไพ่ก็เขามาจูดหมด
้ อ
โอ้สร้างมาใหม่
สมัยตะกี้
ืมครับครับโอ้
แขนโทกแขนหน้าเท่าไร
โอ
เบิ่งอันก่อนล่ำอันก่อนล่ำสหายฮะชันชัน
้ เออเด้อเอาคอนล่ำสหายหักเน่าเนี่ยเนาะ
สองสองสองก่อนนึงดอก
ครับ เอฟ ซี ครับตอนนี้ก็จะมาฟังคุณยายคุณยายเพิ่นละก็
คุณยายโทคุณยายเว
คุณคุณยายวีกับคุณยาย
คุณยายยัง
คุณยายยังอันนี้
คุณยายคำยัง
จ้า
อันนี้กับคุณยายวี
ยายคำยังอันนี้คุณยายวีนี่คำยัง
คุณคุณ คุณยายวีจะมาลำ
พี่น้องกันคือกันนั่นแหละอันนี้ก็ได้
คุณยายวีแห่งบ้านกกอกครับจะมาลำ
อืม
จ้า
สองลูกโพ
ลำ
ล่ะ
โอ
เอาลูกชายเดียวไป
้ โอ
อืม้
เป็นลูกผืออยู่นี้โอ
เออเป็นลูกโพ้อันนี้ก็
จ้า
เอาไอ้โผ
อันนี้ก็ปลาคอยล่ะอันนี้ก็
โอ้อันนี้ปลาครับผมเอ้ามาลำเมื่อฟังเนี่ย
เออ เบิ่ง
และตายหมู่บ้านมุมมุมนั่นละเขารักยิงแต่นาไป
ยายละจื้ออยู่บ่
โอ้
อย่างชม
บอกครับ
ท้องผงนี่ได้เจ็ดเดือน โอ้ลูกเนาะหมอโทรห้าแม่มันนะ
เออ เขาเลยหาหา ลุงอันนี้
อืม
โอ
ลุงหลงอ่ะถือ้มัน
แล้วก็เป็นแม่ไม้มั่งก็อายุชอสามปีก็เอาผู้ไม้อีก
สมัยนั้น
อื
ก็ได้สามคน
มครับ
ตายหมด
อืม
โอ
เอาตะกับนี่ล่ะ
้ โอ้ครับ นี่แหละเรื่องราว
มีจะเบิดนั่นล่ะเออ
พี่น้องทางบ้านกเกาะพี่น้องเอ้ย
เห็นว่าบ้านมองไม่แต่เจ้าคนไม่เอาเนาะนี่เพิ่นไม่
เออ
อืม
ได้โดนอยู่
เห็นมันมีบ้านโบมีแต่น่ะโอ้ยมัน บ้านหลายแล้ว
เฮ้อ
อืม
ไม่เอาโผ มันโบคน
อืม
บ้านหลายแล้วเดี๋ยวนี้
ผู้ชายแล้ว
แต่กี้บ้านสองหลังเพิ่นมันขึ้นมาหาบ้านโกโก้กัน
อืม
ชี้หลังเฮินเลย
เออไปไปแล้วรถเป็นบ้านอยู่เฮาอยู่เฮาล่ะเพื่อว่าจุกคอยหลับเล็ก
อืม
อืม
เฮาเดี๋ยวบักเกิดใหม่นั่น
อ
อัน
ล่ะอันนี้นะ
ืม
บ้าน ลุงวาดแล้วก็อีเมแล้วก็ตาอาดแล้วก็พ่อพ่นแล้วก็ปู้ที่หลังคา
โอ
เออ
ก็เง่นมาก็กินข้าวแล้วก็มันเป็นดงมดก็มา
้
ช้ำนี้ก็
ขา
เป็นดงบ่แต่เก่า
นอนละ
โอ้เป็นหญ้าคงมันนี่เป็นมันหก
โอ
กิน้ข้าวแล้วก็นอนแต่เงียบละช้ำนี้นอนตะ
ครับพี่น้อง
โอ้ช่ำนี้นะโหบินมาวนเลยได้
หึง นอนดัก
นอนละ
นอนดักอยู่อืม
อิ่มจอย
ไม่ได้ขุดหลุมอยู่บ่แต่เก่าเท่านั้นเลย
ไม่ได้คูด
อยู่เฮือนนี่แหละเนาะ
อยู่นี่ละอยู่บ้านนี่ล่ะ
โอ้ครับ
นอนฟังหั่นล่ะ
เดี๋ยวว่าลูกปูนใหญ่นะเขายิ่งมาแต่บ้านหนองขวางพ้นงามแล้ว
โอ
โต๊ะสว่างน้ำแล้วพวกไม่ไปเก็บป่าป่าขาตายขาเอากูพ่น
้ โอ้ไม่กล้า
โหฮอนไม่เยอะ
ตึงตะปุนก็
ไปเก็บ
โต๊ะตึงพุ่นล่ะ
อืม
บ่
สมัยตะกี้ชุ่ม
โอ
โอ้
คอยได้
ยิ่งมามาหนองบ่อพูน
้นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นเรื่องราวพี่น้องบ้านกเกาะนะครับ
แต่บ้านหนองบ่อพูน
ชะชะชะหาย วางคอยอยู่คนหลังน้อยแต่พุ่นพัด
โอ
อันชะหายอันทหารพันมาพักนี่แหละชะหาย
้
โอ้
ยิ่งเข้ามาทั้งทีแล้ว
โหนอนเนาะ
คนเลยว่าโอ้ยอย่าพายิ่งเข้ามาอย่าพายิ่งเข้ามาคอยชอยเข้าสุก่อน
และเอา
อืม
ชอยเข้าแล้วก็
กระเบนมัดบังลูกตัวกันที่นะหาดปุดเบทื่อ
คอยกันจะรีบเฮาล่ะ
อื อืม
สมัยตะกี้น่ะผู้ว่าดิน
โอ
โอ้ไม่
้
โอ้ย
ได้เบาดินเด้อ
บ้านบงเนี่ยหามาสั่นเลยเด้อ
โอ้ บอกคุณยาย
ขาเดี๋ยวนี้ดอกมันจังใครแน่
นั่นแล้วบ้านโกโก้ทกแล้ว พอโหถ้าบ้านโกโก้กินแน่เนาะพอหรือว่า
อืม
<laughs>
โถงใดมันทกกว่ามุง
อืม
จ้องข้าวจ้องน้ำ เสียนทกเสียนเนี่ย
อืมแสนทุกข์เนาะสมัยแต่เก่าเนาะ
อืม
อืม
ย้ายไปบ้านกุมบุญก็ได้ย้ายไปนิคมก็ได้ย้ายไปบ้าน
โอ้
ย้ายไปบ้านโกตูมก็ได้เจ็ดเดือนย้ายไปบ้านห้วยโหดย้ายไปบ้านมีสา
กุม ก็ได้ ฮะ ไปที่เราก็มีวิทย์บ้านเจ้าของ
อื
น้อยกับผีมาจน
ม
แล้วพัดมาหากินตะกี้ล่ะเขาพัด
ได้
บ่
ยิ่งตาอาดก็ตายเนาะเห็นน้ำมันมีตกเลย
อ
เนอ
ื
ตายเลย
ม
เออ
ทำอันดูอันขินไม่ได้ดิ
โอ้ บอกคุณยาย
ต้องมาหาขาขามีมาหา
อืม ทุกข์จะได้
ทานงานนี่
โอ
สมัยนั้นน่ะ
ตะกี้
้
โต
อืม
สมัยนี้น่ะมันเกิดใหม่แล้วบอกง่ายๆ
อื
เออเพื่อละว่าชุ่มค่อยละเกิด
ม
สมัยอันนี้พัดไม่เคยเห็นก็เห็น
อื ม
กังเล่นกันยังได้ผู้เอาไป แต่เกิดมาพัด
อื
นั่นล่ะ
ม
โอ้โห
อืม
เอ้า ว่าละล่ำก่อนเพิ่นแล้วก็เฮ้อฟังนะ
ห้ามเคย
อ่ะ ล่ำก่อนสหายตะเก้า
ซองก่อนบ่ ค่อยมาฟังก่อนล่ำก่อนสหายเนาะ
อัน บ้าผู้ไทยเอ้ยอันก่อนรำสหายอันนี้นะค่อยก็จื้อไม่หลายละ
ครับ เนาะ
เขาพันห้ามาหลงเพลง
อันเพอละตายเป็นเพิงเช่นไข่ไตไม่รู้ เพอละตายเป็นเพิงขี้หยอนมีทันไตก็หุงเฮิงก่อนสหายอันนี้
อ๋อ ก่อนสหายเนาะ
แล้วก็โอ้ยหนอเพอละตายเป็นโคแก้วพระโคค่ำค่อยมีไตเด้บ่าวผู้ไทยเอ้ย <coughs> เพอเด้เอ้ยมีอะไรบอกในนั้นบุ้งหาเจ้ายังหอนหูได้อันอันอันสหายล่ำอันนี้นะสหายล่ำ
อืม เนาะสหายล่ำสหายล่ำมา
โอ้มันเจอ
โอ้ยบ่
มาฟัง
ไปแล้วมันไม่เห็นละสหาย
าว อืมอันโอ้ยบ่าวทหารเอ้ยตายเป็น เขา บ่าวทหารเอ้ยตายเป็นพลึกบุกเบิ่งค่อยชื่อจักคน บ่าวทหารเอ้ยตายเป็นโคแก้วโคค่ำก็มีไตเด้ บ่าวอิสระเอ้ยตายเป็นโคมักงี้พนามซองกระยองไปพนามซองกระยองไป น่ะนะ
อ๋อ
ก่อนสหายอันนี้
ก่อนสหายเนาะ
สหายเขาห้าม
เออ
อืม
ลำ
แล้วก็โอ้ยหนอบ่าวผู้ไทยเอ้ย <coughs> เพ้อละตายเป็นอันบ่าวทหารตายเป็นเพิง ที่แท่นไก่ใจไม่รู้เด้บ่าวอิสระเอ้ยตายเป็นเพิงที่ย้อนมีท่านใจก็หูเหิงนั่นนี้
อื ม
คอยกระจื้อไม่หลายละ
อ๋อ เพราะว่าแต่ก่อนนี่สหายหลายเนาะครับ เป็น
หลายแท้
โอ้ สมัยแต่เก่าเนาะ
แล้วว่าพอลูกยุ่งก็ไปเป็น
อ๋
หลายนั่นนะ
สหาย
อ ครับ
เขาไม่บาดเขานั้น
ตะกี้ตะเก้าเฮานั่น
แต่กี้แต่เก่าเนาะ
นี่นะ
เดี๋ยวนี้ซะบ่มี
อืม
กันแล้วว่า
แล้วเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้โชคกลาอยู่เดี๋ยวนี้นะ
คนไทยกันแล้วว่าคน ไทยคนลาวสุ
อืม
สมโพอีท่านเป็นวิปาละ
อืม
เลือดไทยกินเลือดไทย
จัก จักเขาหนีไปที่เลือ
เลือดลาว
อืม
วันละละ
เลือดอะไม่เห็นละเดี๋ยวนี้นะ
<laughs> อ๋อ อันนี้เป็นเรื่องราวของสมัยโบราณเนาะแต่กี้แต่
เออสมัย
โอ้
เก่าเนาะ
โบราณอันนี้นะสมัยโบราณ
นี่แหละครับ เอฟ ซีครับ นี่ก็เลย เอ่อ ก็ถ่ายทอดนะครับ เรื่องราวของภาษาภูไทย แล้วก็เรื่องราวของบ้านกกอกนะครับเรื่องราวว่า
จ้า
อ่า ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีกลุ่ม กลุ่ม เขาเรียกว่ากลุ่ม เอ่อ กลุ่มคอมมิวนิสต์เนาะสมัยแต่ก่อนเนาะ
จ้า
โอ้
จ้าสมัยตะก้อน
เอ่อ อยู่ในบริเวณนี้นะครับ เรียกกลุ่มอะไรนะ ผู้พัฒนาชาติไทยอะไรประมาณนั้นนะครับนะครับสมัยแต่ก่อน
เขาเขาไม่ซื้อละอันว่าไม่ได้เป็นพวกมันนี่นะยูทูบ
นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเนาะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่
อืมไปบ้านดอกมาหาเฮานะ เออมันหักเป็นมาจากกรุงเทพผม
ถ่ายทอดนะครับให้กับ ให้กับอ่า เอฟ ซีแฟนคลับ
จ้า
ตัวแล้วกินข้าวเทงแล้วบอกไอ้ยมมันไม่ลำไหลนั่นเนาะกันก็
ได้รับฟัง นะครับ อ้าวโอเคครับ
จ้า เอ้ยได้ยินฟ้าเอ้ยฟ้าห้องทรง <coughs> ไผสิเมื่อส่งน้องโอ้ยมีได้แค้นได้ผลุเลยหยานะหุ่น
อืมนี่เป็นเหรอ
เอ้ยมันน่ะอันได้ถุง
ไผสิเมื่อส่งน้องสิยอมให้ แม่นแต่งงาน
โหงได้มาเป็นผู้สาวแล้ว
โอ้ยคันแม่นออกจากบ้านผัดเอาปลาอะไรเอ็ดเฮินก่อนก่อนสหายอันนี้กะ
ก่อนสหายอันนี้นะ
พัดแต่ออกจากบ้านผัดเอาปลาเอ็ดเฮิน
ไอ้ครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับ
โอ้ย ได้ยินเด้อได้ยินฟ้าเอ้ยฟ้าห้องทรง ไผสิเมื่อส่งน้อง สิยอมให้ แม่นแต่งงาน สิยอมให้ โอ้ยมาลำหนยมมันมีหายบ่
โหมาเลยเหรอหายโอ้
แม่นแต่งงาน
เขากินข้าวลูกชายมัน มาเลยเหรอหาย
เอ้ยละน้อง
มันเลยเหรอหาย
ก็ลำชะหายตะกี้ตะเก้าอันนี้นะ
โอ้แต่กี้แต่เก้า
เออคอยจื้อไม่หลายดอก
อ๋อ
แล้วก็โอ้ยคันมันออกจากบ้าน
มัน โคตรออกมา แม่ แล้วก็จะมีขนาดโผล่
เพิ่นเอาปลาเอ็ดเด
มันหลายิ
นคันมันเอาเดินดาวเอ็ดกระบองต่างไต <coughs> คันมันหากดไม้พระตนสูงเอ้ยมาห้องนั่งมาห้องนั่ง
จะหาย
การมันหักกดไม่ประตนตำมาปูนอนขันมันซาดและหมอนละโหซอนเข้าป้ายา การมันแพ้คำมาปูแล้วก็เรานอน ผืนหาซ่อนลงข้างสิเทียมกายบ่ได้ห่างบ่จะพาดพาดข้างอุ้ยมีหมุนดิ
หมุนดีๆเนาะ
บ่จะพาดพาดข้างสิไก่แล้ว แม่นหางนี้ การแม่นนี่เอ้ยบ่ไหวไปบ่แพ้สิเล่ใจเข้าภายเหนือ ขอยสิมาขอเพอขอพันสิมนชนโพกพ่อแม่พ่อแม่เอ้ย อ่านแม่นเข้าแลนำอ่านแม่นเข้าแลนำตามเทแต่สีทาน
หาย
ขานแม่นบางหมู่บ้านขานแม่นบางหมู่บ้านเพิ่นกระทาดปูป่าพ่อแม่เอ้ย สายลำนี่นะ สร้างหือจ่าป่าแป้งพากันแป้งกันพร้อมสิยอมกินทีละหน่อยทีละหน่อย จกเอ้ยทีละถุงทีละหน่อยสามค่อยมันบ่ตาย คันมันตายไปแล้
น้ำตาเอาได้เลย
วพัดกกมิงไปสีแขวนกกแน่นไปสีเผาสลาเฮาไปสียุม <coughs> ไผสิเป็นผู้เว้า สิน้ำเจ้า <coughs> เขาบ่นอน ข่าวพรพรเอ้ยละน้องจบละอัน
จบแล้วบ่บัน
ว่ามันยาวละอันนี้
โอ
เออ
้ครับครับ
แล้วก็
ครับ
นี่โล
หลับอีอะไร
ครับ
โอ้ยบ้าวทหารเอ้ยตายเป็นโคแก้วโคคำคุยมีใจได้หนอ บ้าวอิสระเอ้ยตายเป็นโขมากงิ้วตายเป็นโขมากงิ้วพนามซองก็ยองไป ก่อนจะหายอันนี้ก็ ใจแค่นี้ละ
อ๋อจ่ายพญาให้ฟังแหน่
เพื่อเด ละตายเป็นเพิงแท่นไข่ใต้มีลูกเด้บ้าวอิสระเอ้ยตายเป็นเพิงสีย้อนมีท่านใต้ก็หุงเฮิงเดม ก่อนจะหายอันนี้ก็บทเท่านี้
อ๋อบ่เท่านี้เนาะ
เออจ้า
มันลืมหมดแล้ว
อ๋อ
มันลืมมาแล้วมันจะชาติเลยละตะปัง
ตั้งแต่เป็นสาวบ่
เอ
ชื่อได้โอ
อตั้งแต่เป็นสาว
สาว
้
อืมก็จะเป็นผู้สาว
โอ
แก้จะเป่าเป็นผู้สาว
นี่แหละครับ อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ยังสาวอยู่แต่อายุมันหลายขึ้นซื้อ
โอ้ยหมดชาติหมดชาติว่าอายุหลายขึ้นชื้อ
หาตาเท่าเราพันยังอยู่ได้
ๆนี่แหละครับสองคุณยาย อ๋อครับ
ความจะโบนไหน เออ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้าขอบคุณหลายๆพระยายพัดมักโบน
ครับขอบคุณครับ